มาอีกตัวนึงแล้วมาอีกตัวนึงแล้ว อู้ ตาบักใหญ่อู้ไส้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกคือเก่า มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาดักหนูครับมื้อนี้เป็นป่าเขาที่เพิ่น บ่ทันได้เกี่ยวครับเนี่ยจักเพิ่นสิเกี่ยวยามใดบ่เนี่ยครับเนี่ยบ่ฮู้คือกัน นี่ เป็นข้าวเหลืองเนาะครับ เฮาสิมาเบิ่งทางหนู หม่องเฮาสิใส่เบิ่งครับ พี่น้องว่าทางเป็นจังได ทรงคือบ่เนี่ยครับ ผมว่ามันทรงคืออยู่เด้น่ะ แล่นมาเนี่ยครับมันสิแล่นเลาะคะนามาเนี่ย คิดว่าน่าจะแล่นมานี่ ครับแล่นผ่านมานี่เนาะเขาก็สิวางกับดักไว้นี่แหละครับเนี่ย เขาสิเคลียร์พื้นที่ออกน้อยนึงเพราะว่าเขาสิตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งมุมนี่นะครับเขาก็เลยสิเคลียร์หม่องนี้ออกนิดนึงเนาะครับเนาะ ครับตอนนี้เขาก็เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว เขาก็สิมาดักแล้วครับบัดนี้ ใส่ขีดใต้นิ่มให้เก้าแล้วครับเป็นเหยื่อ ขีดใต้นิ่ม ท่านใดสนใจก็ทัก ID ไลน์ทักแชทเพจ มาได้ครับ ครับสองจอดเรียบร้อยครับ เขาก็สิดักเลยครับมันวางไว้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเขาวางเบิง ครับ ประมาณนี้แหละนะครับเนาะนี่ละ นี่เจ๋วแล้วครับ นี่ มัดไว้ครับบัดนี้ มาลุ้นน้ำกันเลยครับบัดนี้ว่าสิมีความหมานใส่น้อยใส่ใหญ่ส่ำใดครับมาเบิ่งน้ำกันเลยครับ
มาลุ้นมาชมน้ำกันเลยครับ ตาเหลี่ยมแมบมาแล้ว
แม่นหยังน้อคือหอมแท้
คืบคานลงมาเรื่อยๆแล้วครับมาแล้วอู้ เห็นไส้บ่ครับบักใหญ่เลยตัวนี้ เอ้า หนูจังไดมาตาเซ่อแท้ กับบักใหญ่นึงยังบ่เห็นอยู่อู้ย
เห็นอยู่กับลูกจ้างมันอันตรายต้องระวังตั่ว
เอาครับวนกุกกุกเกียเกียดมดม สิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดเอา ลุ้นนำกันโอ้ย สร้างบ่เหยียบให้แน่เนาะหนีบบักเอวให้จักบาทแหน่เป็นหยัง หืม มาอีกตัวนึงแล้วมาอีกตัวนึงแล้ว อู้ ตาบักใหญ่อู้ไส้ใหญ่ครับ คือสิแม่นคู่กันล่ะครับเนี่ย เอามาสองแล้วรุ่น ส่วนตัวนี้ก็ยังกุ๊กกุ๊กเกียเกียอยู่หั่นล่ะครับ จักมันเฮ็ดหยัง ตาบ่ดี ดังยังบ่ดีอีกบ่ได้กินบ่ ขี้ไต้ก็คือก้อนบักใหญ่อยู่6G ก็คือหอมอยู่ ตัวหนึ่งไปอาดลาดแล้วครับคือสิฮู้ว่าเป็นกับดัก ส่วนตัวนี้ ยังบ่ย่านอยู่ตื่นคือกันล่ะ เอารุ่นสิทนความหอมได้บ่ รุ่น อย่ากระพริบตาครับวินาทีนี่ เอาแต่เกิดเป็นหนูมานี่ทันได้ถืกน้ำจักเทื่อบ่ล่ะนี่ รุ่น อย่ากระพริบตา แม่นหยังสิเกิดขึ้น ต่อไปนี้ รุ่นครับรุ่น คาบเลย เอามาจังไดบัดเนี่ย นกเข้าร้านตัวเนี่ยครับหรือว่านกแสกล่ะครับ เอาเห็นกล้องแล้ววายคนเห็นไปอาดลาดเลยครับ